ขอบคุณนะหนูจำปาที่เข้าใจพวกเรา น้ารักแล้วก็หวังดีกับหนูจำปาเสมอนะ
ค่ะ เรื่องนั้นน่ะจำปาทราบค่ะ
ขอบใจมากจ้ะหนูจำปา
นี่ จิ๋ว
ครับ
อย่ามาทำท่าจ๋อยอย่างนี้เลยนะมันไม่ค่อยเข้ากับบุคลิกของนายเท่าไหร่
โอ้ ก็ฉันรู้สึกผิดนี่ไม่รู้จะชดใช้เธอยังไงอ่ะ
อยากจะชดใช้ใช่ไหม
อืมใช่
งั้นนายน่ะมาช่วยงานฉัน
ช่วยงานเหรอ
อืม ที่จริงอ่ะนายเนี่ยเป็นคนเก่งนะแต่ชอบเอาไปใช้ในเรื่องที่มันผิดผิด นี่ฉันน่ะอยากจะให้นายอ่ะมาช่วยสานต่อโครงการต่างๆที่พ่อของนายทำค้างเอาไว้อ่ะนายทำได้ไหมล่ะ
ได้ได้จ้ะ เออ เพราะอะไรเธอถึงทำแบบเนี้ย
ก็ฉันต้องการจะพิสูจน์ไง ว่านายอ่ะดีพอที่ฉันจะไว้ใจให้ดูแลเพื่อนฉันหรือเปล่า ไม่ต้องเขินหรอกนะ นายด้วย ดู ยิ้มค้างอยู่ได้น่าเบื่อ
จิ๋ว
ขอบคุณครูปุ้มมากเลยนะครับ ที่ช่วยพูดกับจำปาให้ จิ๋วไม่คิดเลยนะครับว่าเรื่องทั้งหมดมันจะลงเอยได้ดีอย่างนี้ เพราะครูปุ้มแท้ๆเลยครับ จิ๋วสัญญานะครับ ว่าจะไม่ทำให้ครูปุ้มผิดหวังในตัวจิ๋วอีกเด็ดขาดครับ
ฉันก็ไม่เคยหวังอะไรในตัวนายอยู่แล้วนี่
จิ๋วอยากให้หวังนี่ครับเพราะว่าจิ๋ว อยากเป็นผู้ชายที่ดีสำหรับครูปุ้มครับ
คงอีกนานแหละ
นานแค่ไหนจิ๋วก็จะพยายามครับเพื่อครูปุ้ม
เพื่อตัวของนายเองนะ จำไว้นะจิ๋ว นายจะต้องรักตัวนายก่อนที่จะไปรักใครเข้าใจไหม
แต่ถ้าจิ๋วอยากรักครูปุ้มมากกว่ารักตัวจิ๋วเองนิดนึงได้ไหมครับ
ไม่ได้นายต้องรักตัวนายให้มากกว่ารักฉัน
ก็จิ๋วอยากรักครูปุ้มนี่นะ
ตามใจ อยากจะรักก็รักไป แต่ถ้ารักแล้วอะห้ามไปรักคนอื่นอีก เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
คนบ้า ทำไมต้องเอานิ้วไปจิ้มหน้าผากด้วยอะ เขาต้องจิ้มมันตรงนี้
ตรงนี้ก็ตรงนี้ครับ ครูปุ้มครับ ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
เสียงอะไรเหรอ
เสียงหัวใจของจิ๋วนะครับ มันบอกว่า รักครูปุ้มมากที่สุดในโลกเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปญี่ปุ่น
ใช่ร้านเราเนี่ยเก่งอยู่แล้วอะ
จำปาได้รับรางวัลนายกอบตดีเด่นด้านการพัฒนาชุมชนทางราชการก็เลยให้ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นจังหวัดคากาวะเป็นเวลาสองอาทิตย์
สองอาทิตย์ แล้วไปกันกี่คนเนี่ย
ห้าคนแต่ว่าแยกกันไปคนละจังหวัดนะคะ
อ้าวงั้นแสดงว่าจำปาก็ไปคนเดียวอะสิ
ใช่สิจ๊ะแล้วทำไมเหรอ
ไปคนเดียวแล้วจะพูดเขารู้เรื่องเหรอภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ได้อังกฤษก็ไม่แข็งแรงอะ
ถ้าอย่างนั้นก็หาใครไปเป็นเพื่อนสักคนสิจ๊ะ
แล้วใครล่ะจ๊ะใครอยากจะไปกับจำปาบ้างอยากไปไหมอยากไปไหมอยากไปเปล่า หรือว่าอาเขื่อนจะไป
โอ้โห อาจจะไปทำไมแล้วพูดก็ยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะเห็นไหมไม่เห็นมีใครอยากไปกับจำปาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะจำปาไปคนเดียวได้อยู่แล้ว
เฮ้ยแต่จิ๋วรู้ครับมีคนคนหนึ่งเขาอยากไปแน่นอนเลยครับ
เฮ้ยใครว่าไอ้จิ๋วไหนเองต้องบอกมาดิ
ก็สารวัตรไงครับ
ต้องไปแล้ว
เออเออดีนะอุ้ย
อย่างนี้นี่แล้วก็ถือว่าไปซ้อมฮันนีมูนได้เหมือนกันนะ
ไม่ต้อง จำปาแคนดูไปคนเดียวได้แกอีกแค่ไปญี่ปุ่นเนี่ยมันจะยากอะไรนักหนา
ผมไม่ให้คุณไปอ่ะ คุณเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว จะเดินทางไปต่างบ้านต่างแดนงี้มันอันตรายนะคุณ
อันตรายที่ไหนล่ะ
โอเค งั้นผมไปด้วย
นายจะไปได้ยังไงนายต้องทำงานไม่ใช่เหรอ
ก็ ผมก็ลาพักร้อนก็ได้นี่ วันหยุดพักร้อนผมเหลืออีกตั้งหลายวัน
นายเนี่ยแถไปได้ข้างๆคูๆ นายไม่ต้องไปอยู่ที่นี่แหละฉันจะไปคนเดียว
ก็ได้ ถ้าคุณไปแล้วก็ เราก็ไม่ต้องมาคุยกันเลย
นี่ นายนี่ถ้าจะไม่มีเหตุผลเกินไปแล้วนะ ไม่รู้ล่ะยังไงอ่ะฉันก็จะไปให้ได้
นี่จำปา
ปล่อยเลย
ไม่ปล่อย ที่ผมพูดเนี่ยนะ เพราะผมเป็นห่วงคุณ แล้วผมก็หวังดีกับคุณนะจำปา
ถ้านายหวังดีกับฉันจริงๆอ่ะ นายก็ต้องให้ฉันไป ฉันไปเพื่อนำสิ่งดีๆมาพัฒนาตำบลของฉัน แล้วถ้านายคิดจะรักฉัน นายต้องเข้าใจฉัน ไม่ใช่มาทำตัวเอาแต่ใจตัวเองแบบนี้ เดี๋ยวจะซื้อของมาฝากนะ ขอบคุณจ้ะ
จำปา เดินทางโดยสวัสดิภาพนะจ๊ะ
ไปถึงแล้วโทรหาน้าด้วย อืมเธอต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะ ตอนกลางคืนน่ะอย่าลืมห่มผ้า ทานข้าวให้ตรงเวลา แล้วก็นอนให้ครบแปดชั่วโมงด้วยนะจำปา
จ้า แหมจำปาไปแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว แล้วทุกคนเลยนะจ๊ะถ้ามีอะไรอ่ะก็โทรมาหาจำปาได้นะจำปาเปิดมือถือตลอด
จ้า พวกเราจะโทร
<laughs> แต่อย่าโทรเลยนะจ๊ะมันเปลืองอ่ะ
อ้าว
อ้าว ล้อเล่น <laughs> ไปกันเถอะอาเขื่อนมันสายแล้วอ่ะ
ไป
ไปก่อนนะอาหมอนนะปิ๋ว ปุ้ม นี่ อย่าให้จิ๋วมันรังแกล่ะ ดูแลนะ เจอกันนะ ไปแล้วนะ โทรมานะ
หวานหวาน
ไปญี่ปุ่น
ผมว่าจะลาไปพักร้อนที่ญี่ปุ่นนะครับ
แหม สารวัตรเนี่ยจะไปหาจำปาเนี่ยไม่บอกพวกเราเลยนะคะ
ถ้าบอกก็ไปเป็นความลับสิครับ ครูปุ้มกูรู้อยู่แล้วว่าจำปาน่ะดื้อจะตาย ขืนบอกไปก็แย่เลย
แล้วสารวัตรจะไปตามหาจำปาที่ไหนอะครับ
ไปตามหาหัวใจตัวเองอะไม่ยากหรอกครับ
อี จิ๋วว่าจิ๋วเลี่ยนนะครับเนี่ยเจอพรุ่งนี้สารวัตรอะเน่าสุดๆเลยอะ
ยังไงเนี่ยเดี๋ยวจำปาก็ต้องโทรมาบอกปุ้มแล้วปุ้มเนี่ยก็จะรีบรายงานสารวัตรทันทีเลยนะคะ <laughs> ว่าแต่สารวัตรจะไปเมื่อไหร่ล่ะคะ
ไปพรุ่งนี้ครับ
คอนนิจิวะ
สวัสดีค่ะ
คอนนิจิวะ หรือพูดผิดวะ อืม โอไฮโอโกไซมัส
สวัสดีค่ะ
คนไทยเหรอคะ
ก็จะเรียกว่าคนไทยก็ไม่ถูกสักทีเดียวนะคะ มิกิเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะคะ คุณพ่อเป็นคนญี่ปุ่น ส่วนคุณแม่เป็นคนไทยค่ะ ก็เลยบินไปไปมามาจนพูดภาษาไทยได้อะค่ะ
อือฮึ โอ้ย หน้าแตกเพล้งเลย <laughs> ดีใจจังเลยค่ะ นึกว่ามาแล้วอ่ะจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องเลยซะอีก
<laughs> ค่ะ มิกิได้รับมอบหมายนะคะ ให้พาคุณจำปามาดูงานที่จังหวัดนี้นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ย เป็นตารางที่มิกิจัดเอาไว้ให้นะคะ ตามที่คุณจำปาเนี่ยได้ส่งอีเมลมาให้ ในโปรแกรมนี้เนี่ยก็กำหนดเอาไว้คร่าวๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับคุณจำปาค่ะ
อืมขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่นึกเลยนะคะเนี่ยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักอย่างคุณจำปาเนี่ย จะเป็นถึงท่านนายกอบต
อุ้ย นายกอบตเฉยๆละค่ะ ไม่ท่านเทินอะไรหรอก
<laughs> เชิญค่ะ
ค่ะ
จังหวัดคากาวะของเราเนี่ยนะคะ เป็นจังหวัดที่เล็กที่สุดของญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางของศิลปะและก็วัฒนธรรมต่างๆ เราเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีด้านการเกษตรด้วยนะคะ คุณจำปาจะไม่รู้สึกผิดหวังที่ได้มาที่คากาวะค่ะ
ขออภัยถ้าไม่เข้าตา ขอขมาถ้าไม่เข้าใจ จำความได้ตั้งแต่เมื่อไร ก็เป็นอย่างเนี้ย ไม่เคยยอมก้มหัวให้ใคร พูดอะไรตรงตรงๆอยู่ทุกทีเข้ามาท่าทางไม่ดี อย่างเงี้ยต้องลุย จะให้สนั่นทั้งวันยังได้
จอดเลยได้ไหมคะจอดตรงนี้ละค่ะจอดเลยจอดเลย
ถ้าความใจแล้วก็มาพูด แอบแบวไม่เก่งฉันเซ็งเรื่องลุย ใครมีปัญหาบอกกันมาได้เลย ใครไม่รักก็ไม่เป็นไร ถ้าขัดใจ ที่ฉันเป็น
โอ้โห
อดทนสักนิดลองดู
มีอะไรเหรอคะ
แล้ว
สวยจังเลยค่ะ ทุ่งนาสวยมาก
แล้วทำไมอะคะ
ก็แปลกใจนะคะ คิดว่าญี่ปุ่นจะมีแต่ของไฮเทค
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณจำปาจะมีเรื่องให้แปลกใจเยอะเลยล่ะค่ะ
อะไรเหรอคะ
เมืองนี้เนี่ยนะคะเป็นเมืองเกษตรกรรม คนที่เนี่ยพอมีเนื้อที่เหลือ เขาก็จะทำนาปลูกผักปลูกผลไม้ค่ะ
หืมแต่นาที่นี่ขนาดไม่ค่อยใหญ่เลยนะคะ แล้วจะพอขายเป็นอาชีพได้เหรอคะ
เขาไม่ได้ปลูกเอาไว้ขายอะค่ะ
อ้าว
เขาปลูกเอาไว้กินกันเอง
ปลูกเอาไว้กินกันเอง
ค่ะ พอเหลือจากการทานกันเองในครอบครัวแล้วเนี่ย เขาถึงจะเอาออกมาขาย ทำไมล่ะคะ
จำปาก็แค่คิดนะคะว่าอยากให้หนองอีจิกเป็นแบบนี้ ชาวบ้านต้องรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ปลูกข้าวไว้กินเอง ปลูกผักไว้กินเอง ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะ
แหมท่าทางคุณจำปาเป็นห่วงชาวบ้านจังเลยค่ะ
มันก็เป็นหน้าที่ด้วยนั่นแหละค่ะ
ทำงานหนักขนาดนี้เนี่ย คุณจำปา มีแฟนหรือยังคะ
อยู่ดีๆก็ถามแบบนี้ เขินแย่สิคะ จำปาว่าจะขออนุญาตดูรอบๆแล้วก็ถ่ายรูปก่อนได้ไหมคะ
เชิญค่ะ